ทั้งหมดแถวตรง พักแถว ให้พักกัน5 นาทีนะตามสบายนี่วิ่งเหงื่อออกทุกคนเลย มีแกคนเอ่ยอ้วนเหรอออกรักแร้ออกข้างขาเต็มหมดเลย
คนอ้วนเนื้อเบียด
อ้วนจริงๆ เดี๋ยวไอ้พลทหารจันทร์ไปซื้อโอเลี้ยงให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยว แต่งตัว
นี่ ไอ้องค์ แกไม่ต้องคิดมากเลยนะฮะแต่โธ่ผู้หญิงก็อย่างนี้นะโกรธไม่นานหรอกโกรธง่ายหายเร็ว สักวันเขาเข้าใจเชื่อฉันนี่
จาโน่ง ชาติเนี้ย ยังไม่ทันทำให้เขาชอบฉันเลยเนี่ย เขาก็โกรธฉันซะแล้วอะ
เออนะสักวันเขาเห็นความดีของแกไอ้โอ่งเชื่อนี่วะ
ขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะจ้า สาธุ
ผู้หญิงงี้แหละทุกคน ไม่พักเหรอจ่าเท่ง
ก็พักนี่ไง หิวโอเลี้ยง
เออ
อ้าวขอพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะจ่าเท่งคือ
วันนี้มาธุระในค่ายครับ
พอดีพิมพ์มาหา
มาหาผมใช่ไหมครับ แหม ไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงนี่หมอพิมพ์คิดถึงผมเลยเหรอครับ
พ่อเนี่ยไม่ใช่
ไอ้ปืนร้ายจริงนะ นี่ตกลงแกกับหมอพิมพ์เนี่ย ยังวะ
เฮ้ย อะไรกันหรออะไร
เป็นแฟนกันหรือยังแค่นั้นเอง นี่แต่เท่งมานี่
อะไร
เขาจะคุยกันผู้หญิงผู้ชายหนุ่มสาวมายืนตรงนี้ไปยืนเป็นกขคงออยู่ได้
อะไรกขคงอ
ภาษาไทยเรา รู้จักไหมเนี่ยพยัญชนะไทยอ่ะกขคงอเนี่ย
เหรอ
กขค
เป็นป้างขางขวางคอเขา
ไม่ใช่อย่าคิดเอง
เดี๋ยวฉันให้คนทหารไปซื้อโอเลี้ยงมาเดี๋ยวกินกัน
มีอะไรกันน่ะ
จะมีอะไรก็ช่างเถอะอย่าไปยุ่งเขาไปซื้อโอเลี้ยง นี่หมอพิมพ์น่ะ ชอบพออยู่กับไอ้ดินปืน
ใช่เนี่ยคนที่ไอ้ดินปืนจีบไง
ตรงมากไหม
จีบเหรอ
ใช่
อย่ายุ่งเลย เฮ้ย
ตรงแค่ไหน
ไปซื้อโอเลี้ยง ผมขอโทษครับผม
หมดแล้ว
เอ้าคุณลุง
ลุง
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 ใช่ ลุง
อุ้ยเอาลุงตกใจเป็นลุงเลย ลุงที่กองพัน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยลุงลุง
ลุงลุงหรือเปล่า ลุงลุงเต้นกันไหมลุง เดี๋ยวว่าไงลุง
คะ
สบายดีไหม
สบายดีค่ะ นี่คุณลุงมาอยู่ที่นี่ไม่คิดจะบอกพิมพ์เลยเหรอคะ
บอกสิลูกบอกแต่ว่าลุงรอเวลาอยู่ไง
รอเวลาเหรอโห พิมพ์โทรไปหาลุงเพราะว่าคิดถึงต้องหลายรอบแน่แล้วก็คุยกันตั้งนานไม่เห็นลุงจะบอกพิมพ์เลย ว่าแต่ลุงสบายดีไหมคะ
แล้วหนูอะสบายดีป่ะ
ค่ะ
ลุงรู้สึกว่าหนูดูซุบๆไปนะ
สู้เหรอคะ คือ พิมพ์ลดความอ้วนนะคะ
โอ้โหไปลดทำไมตัวเล็กนิดเดียว <laughs> หรือว่าอยู่ที่นี่ไม่มีความสุขฮะ จะกลับกรุงเทพไปอยู่กับแพ่กับม่อก็ได้นะ
กับพ่อกับแม่ค่ะเฮ้ยลุงคะคือพิมพ์อยู่ที่นี่สบายดีค่ะแล้วก็อยากจะรักษาคนที่นี่ด้วยค่ะ ยังไม่อยากกลับค่ะ
ก็นั่นน่ะสินะ หนูตัดสินใจไปแล้วนี่ใครจะไปห้ามอะไรได้ใช่ไหมเอางี้ถ้าอยู่ที่นี่มีอะไรให้ลุงช่วยเนี่ยหนูบอกลุงได้เลยนะ
ค่ะ ต้องรอเวลาไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่โถไม่ต้องสำหรับหนูไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ค่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพิมพ์ขอตัวกลับก่อนละกันนะคะเดี๋ยวต้องไปเข้าเวรนะคะ
จ้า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  ถ้ามีเวลาว่างเนี่ย ลุงจะไปเยี่ยมนะ
ได้ค่ะ
ดูแลตัวเองด้วย
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
พลทหารดินปืน
ครับผม
อาการเป็นไงบ้าง
ก็ปกติแล้วครับ ขอบคุณท่านผบ.นะครับที่เป็นห่วงครับ
นั่งสิ
ยังนี้ครับ
คุณรู้จักหลานสาวผมได้ยังไง
ที่โรงพยาบาลนะครับ
หลานสาวผมเป็นเด็กดีนะ
ครับผม
คุณรู้ไหม ชีวิตผมมีสิ่งที่รักอยู่สองอย่าง รู้ไหมคืออะไร
ไม่ทราบครับ
หนึ่ง อาชีพทหาร สองครอบครัว และในนั้น มีหลานสาวผมหนูพิมพ์รวมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าใครหรืออะไรมาทำให้สิ่งที่ผมรักทั้งสองอย่างแย่ลง ผมจะไม่ยอมเด็ดขาดจำไว้
ครับผม ครับ
ถ้าอาการดีขึ้น แล้วถ้าหายแล้วเนี่ยนะ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลอีกเข้าใจไหม
เข้าใจครับแต่คงอาจจะรับปากท่านผบ.ไม่ได้ครับ เพราะว่าคือตอนนี้ผมปกติครับแต่ว่า หมอเขาบอกว่าผมยังไม่หายขาดนะครับคือเดือนหนึ่งต้องไปสักครั้งหรือสองครั้งไป ตรวจเช็คระบบสมองนะครับอะไรอย่างนั้นนะครับท่านผบ.ครับ
ได้ ถ้าหมอนัด แต่อย่าให้ผมรู้เป็นอันขาดนะ ว่าคุณไปเพราะสาเหตุอื่น ฮะ ไปได้แล้ว
ครับ ขอตัวครับ
เดี๋ยวก่อน เอากระดาษนี้ไปทิ้งด้วย
ขอตัวนะครับ
เนี่ยแหละครับ เป็นพลทหารแต่ริอาจจะจีบหลานสาวผบก็ต้องทำใจใช้ความพยายามต่อไปนะครับ ดินปืน ส่วนคุณโอ่งก็ต้องอดทนต่อไป เพื่อให้ได้ใจน้องลูกอมมาไวๆนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม มากันแล้วครับ โอ้ย
น้อมน้อมจริง
อ้าวมาแล้วครับระเบิดเที่ยงแถวตรง และวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นสาวสวยน่ารักอยู่กับเราด้วยน้องฝนนะครับ
นางเอกสาวจากหนังเรื่องชัมบาลา
เขามีเพลงหนังด้วยนะเพลง
มีเพลงหนังด้วยครับชัมบาลา
เพลงอะไรนะเพลงหนังเพลง
โอ้โอชาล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 า ชัมบาลา
ไม่ใช่
ชัมบาลา
ชัมบาลาไม่ชาลา บ้าแล้วเหรอ อ่ะสนุกสนานกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะครับหลังแผ่นป้ายก็จะมีสีส้มและสีน้ำเงินอย่างละ4แผ่นป้ายครับเปิดเจอสีเดียวกันก็อยู่ทีมเดียวกันครับ8แผ่นป้ายมีดังต่อไปนี้ครับ
แข่งขันจะต้องเลือกแผ่นป้ายคนละ1แผ่นป้ายเพื่อแบ่งทีมระเบิดหากใครเปิดเจอตราหัวหน้าก็จะต้องเป็นหัวหน้าทีมของสีนั้นๆและเมื่อสีไหนแพ้หัวหน้าทีมก็จะต้องเป็นคนเข้าโดมระเบิด
เริ่มที่น้องฝนนะครับ แผ่นป้ายแรกอะไรดี
เซ็นทรัลพลาซ่าแล้วกันค่ะ
เซ็นทรัลพลาซ่านะครับผม
อ้าวเสียเลยครับผม
1 2 3น้องเต้ยครับอะไรดี
เดิมน้ำขิงเดิมเจมเจมค่ะ
1 2 3โอ้ เพราะว่าแต่งตัวสไตล์ใกล้เคียงกันเป็นหัวหน้าทีมเลยนะครับน้องรอนครับอะไรดี
ชุดเครื่องนอนทิวลิปครับ
ชุดเครื่องนอนทิวลิปครับ
สีอะไรครับผม
1 2 3ทีมเดียวกับน้องเต้ยนะครับต่อไปนะครับกัจจางอะไรดี
เอา AJ DVD ค่ะ
AJ DVD
1
2 3
น้องก๊อฟครับผม
ออเดิร์ฟครับ
ออเดิร์ฟครับผม
อร่อยที่มีซอสครับออเดิร์ฟ
ของก๊อฟสีแล้วครับผม
1 2 3น้ำเงินนะครับ คุณเท่งครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เปิดแล้วนะครับผม
คอร์ปอเรชั่นนะครับของคุณเท่งนะครับ1 2 3สีน้ำเงินนะครับคุณตั๊กเลือกแผ่นไหนครับ
ยาหม่องตาถ้วยทองครับ
ของน้องตั๊กต้องเป็นสีส้ม
1 2 3คุณโหน่งก็ต้องเป็นพาเมล่านะครับเนียนสวยกระจ่างใสของ
สีอะไรครับ
1 2 3เอาละครับสรุปนะฮะสีส้มนะครับวันนี้นำทีมโดยน้องเต้ยนะครับหัวหน้าทีมนะครับมีน้องรอนนะฮะคุณตั๊กแล้วก็คุณโหน่งนะครับสีน้ำเงินครับวันนี้น้องฝนนะครับเป็นหัวหน้าทีมนะฮะมีน้องก๊อฟนะฮะกัจจังแล้วก็คุณเท่งฮะ
น้องกัจจังนี่กัดไม่เลือก
ครับผม เดี๋ยวเรากลับมาลุ้นกันว่าสีไหนจะเป็นฝ่ายชนะสักครู่เดียวครับ ได้
งั้นผมเลือก2
คุณตั๊ก
1
เฮ้ย
งั้นดึงพร้อมกันเลยไม่มีใครเสียเปรียบ
ดีกว่าพี่โหน่ง
ไปดึงพร้อมกันเลยครับพร้อมกันนะ1 2 3